สวัสดีทักทายเพื่อนๆในวันศุกร์ที่ 4 เมษายน พศ 2568 สำหรับในวันศุกร์นี้นะครับฟุตบอลลีกก็คึกคักพอสมควรนะครับ ซึ่งวันนี้ผมคัดมา 5 คู่เช่นเดิมนะครับ ทั้ง 5 คู่ในวันนี้เราก็จะอยู่กันที่ศึกแต่ละลีกของแต่ละประเทศนะครับ โดยที่วันนี้ครับก็จะมีลาลีก้าสเปน 1 คู่นะครับ เอสปันญ่อลจะไปเยือนราโย่ บาเยกาโน่ กันโชเซเรียอา เจนัวครับจะเปิดบ้านเราเจอกับอูดิเนเซ่นะครับลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้จะเป็นนีซเจอกับน็องต์ แล้วก็บุนเดสลีก้าเยอรมันครับเอาก์สบวร์กก็จะเจอทีมจ่าฝูงอย่างบาเยิร์น มิวนิคนะครับแล้วก็ไทยลีกวันนี้จะมีอยู่หนึ่งคู่จะเป็นหนองบัว พิชญนะครับที่ลุ้นหนีตกชั้นนะจะไปเยือนเชียงราย ยูไนเต็ดนะครับทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกไทยลีก T1 ในคู่ของเชียงราย ยูไนเต็ดวันนี้จะเปิดสนามสิงห์เชียงรายสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของหนองบัว พิชญ FC นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา 1 ทุ่มตรงเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเชียงรายต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่เชียงรายต่อที่ราคาปอปาส่วนผลงานในลีกนะครับเชียงรายรั้งอันดับที่ 11 นะครับแข่งไปแล้ว 27 นัดชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ไป 15 เกมมีอยู่ 32 คะแนนส่วนฝั่งหนองบัวอยู่อันดับที่ 13 แข่งไปแล้ว 27 นัดนะชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ไป 12 เกมมีอยู่ 27 คะแนน ผลงาน Head to Head นะครับคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเป็นเชียงรายนะเก็บชัยชนะเหนือหนองบัวได้ทั้ง 5 เกมรวด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เชียงรายบุกไปเอาชนะหนองบัวมาด้วยสกอร์ 2-0 เมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการฟอร์มของทั้ง 2 ทีมก็ต่างกันพอสมควรเชียงรายชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชียงรายบุกไปเอาชนะนครราชสีมามาด้วยสกอร์ 4-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนครับหนองบัวฟอร์ม 5 นัดหลังสุดหนองบัวนะครับชนะมา 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่หนองบัวนะครับเปิดบ้านเสมอกับสุโขทัยไปด้วยสกอร์ 1-1 นะครับส่วนความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างเชียงรายวันนี้ก็จะได้ชักระนายใจหันมิดฟิลด์ตัวรุกพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ผนึกกำลังร่วมกับธนศักดิ์ศรีใสชูโรเซซ่าอติคุณมีท้วมแฮร์ริสจวตคาร์ลอสฮิลลี่แล้วก็สิทธิโชคกันหนูนะครับก็ถือว่าผู้เล่นที่มีชื่อเหล่านี้ก็เป็น key man ของทางฝั่งเชียงรายทั้งหมดเลยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับหนองบัวก็เกมนี้ค่อนข้างจะ full team นะครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับโดยที่ key man ของทางฝั่งเทีมเยือนอย่างหนองบัวพิชญ FC ก็จะมีพักจองวูมิดฟิลด์ชาวเกาหลีใต้ จอร์จฟิลิเป้แนวรับชาวบราซิเลียนรวมไปถึงมาคัสฮาเบอร์กองหน้าทีมชาติแคนาดากับเปาโลคอราโดวันนี้จะลงสนามผสมผสานร่วมกับอานาวินจูจินรวมไปถึงวิรยุทธ์ศรีวิชัยนะครับก็ตัว key man ก็อยู่กันครบเลยนะครับด้วยสถานการณ์ของทั้ง2ทีมฝั่งเจ้าบ้านอย่างสิงห์เชียงรายนะครับก็การอยู่รอดตกชั้นในฤดูกาลนี้ก็ต้องอยู่กับเกมนี้ด้วยนะถ้าเกมนี้นะครับเชียงรายเนี่ยมีผลการแข่งขันที่ดีกว่าระยอง FC ที่อยู่อันดับที่ 14 และมีคะแนนมากกว่าอยู่ 6 คะแนนเนี่ยถ้าเกมนี้มีผลการแข่งขันที่ดีกว่าระยองเนี่ยเชียงรายจะอยู่รอดปลอดภัยและอยู่รอดการตกชั้นอย่างเป็นทางการเลยนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าทีมเยือนอย่างหนองบัวเนี่ยวันนี้จะเป็นแบบไหนนะเนื่องจากหนองบัวพิชยะก็ยังคงต้องลุ้นหนีตกชั้นร่วมกับระยองที่หนองบัวนะครับมีคะแนนนำหน้าระยองอยู่ที่1คะแนนเพียงเท่านั้นเองนะครับเหลือ2นัดสุดท้ายเนี่ยทั้ง2ทีมนะครับก็ต้องลุ้นกันอย่างสุดกำลังโดยเฉพาะทีมเยือนอย่างหนองบัวพิชยะแต่รูปเกมวันนี้นะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างเชียงรายค่อนข้างจะดูเหนือกว่านะผลงานของเชียงรายเนี่ยต้องยอมรับว่า2เกมสุดก็คืนฟอร์มเก่งนะครับจากการเอาชนะระยองแล้วก็เอาชนะนครราชสีมาเทียบกันกับฝั่งหนองบัวที่ผลงานเนี่ยก็ถือว่าตึงๆพอสมควรนะครับแต่อย่างที่บอกชั่วโมงนี้หนองบัวเองก็ยังคงลุ้นหนีตกชั้นนั่นหมายความว่าทุกๆเกมของหนองบัวพิชยะก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากเรทเปิดมาในวันนี้เป็นเจ้าบ้านอย่างเชียงรายยูไนเต็ดต่อที่ราคาปอปาก็คู่นี้ครับดูทรงแล้วนะน่าจะเป็น2ทีมที่มาเล่นเน้นกันแบบพิเศษแน่นอนนะครับเนื่องจากไม่มีอยากมีฝ่ายไหนเนี่ยเป็นฝ่ายเพียงพ้ำไปก่อนเนื่องจากเกมค่อนข้างจะตึงทั้ง2ทีมก็ลุ้นหนีตกชั้นโดยเฉพาะทีมเยือนเนี่ยเกมนี้จากราคาปอปาที่เชียงรายเป็นฝ่ายต่อคู่นี้ผมมองว่าด้วยบอลลุ้นหนีตกชั้นแบบหนองบัวพิชยะเกมนี้ผมอ่านว่าหนองบัวพิชยะจะเอาอยู่ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่หนองบัวพิชยะอย่างน้อยๆครับจะบุกมาแชร์1แต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับเราข้ามมากันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างเอาก์สบวร์กครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างบาเยิร์น มิวนิคคู่นี้จะเตะกันที่สนาม WWK Arena จะเตะกันในเวลา 1:30 น.เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยครับเรทเปิดมาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทีมเยือนอย่างบาเยิร์นต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่บาเยิร์นนะครับต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับเอาก์สบวร์กลังอันดับที่8แข่งไปแล้ว27นัดชนะ10เสมอ9แพ้ไป8เกมมีอยู่39คะแนนเทียบกันกับฝั่งบาเยิร์นที่อยู่อันดับที่1นำจากฝูงตอนนี้นะครับแข่งไปแล้ว27นัดชนะ20เสมอ5แพ้ไป2เกมมีอยู่65คะแนน ผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดก็เป็นไปตามคาดนะครับจาก5เกมหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นบาเยิร์นนะเอาชนะเหนือเอาก์สบวร์กได้ทั้ง5เกมรวดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่บาเยิร์นเปิดบ้านเอาชนะเอาก์สบวร์กไปได้ด้วยสกอร์3-0เมื่อเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเทียบฟอร์มการเล่นก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับเอาก์สบวร์กชนะมา 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกม โดยที่ 5 เกมหลังสุดของเอาก์สบวร์กเอาบวกไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับ เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอาบวกนะครับบุกไปเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์มาด้วยสกอร์1-1นะครับส่วนฝั่งบาเยิร์นฟอร์ม 5 นัดหลังสุดบาเยิร์นชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเยิร์นนะเปิดบ้านเอาชนะซังเปาลีมาได้ด้วยสกอร์3-2นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดู key man เกมรุกของทั้ง 2 ทีมนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอาก์สบวร์กก็จะมีแฟรงค์ออนเยกาจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับ ส่วนในรุกเนี่ยก็จะมีอเล็กซิสโคตโมริชนะครับจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับเฟลิกซ์เจนเซ่นนะหน้าเป้าก็คาดว่าจะวางซามูเอลเอสเซนเดจะยืนค้ำหน้าแนวนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างบาเยิร์นก็จะมี rotation พอสมควรนะครับ โดยที่วันนี้ก็คู่กลางคาดว่าจะเป็นลีออนโกเลสกาจะเล่นคู่กับโจโชคิมิดแนวรุกก็จะมีไมเคิลโอเลเซ่โทมัสมุลเลอร์แล้วก็เลรอยซาเน่หน้าเป้าก็คาดว่าจะวางแฮร์รี่เคนจะยืนค้ำหน้าแนวนี้ ถ้าเทียบจาก line up ที่ออกมาเนี่ยก็แน่นอนครับบาเยิร์นก็ยังคงดูเหนือกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอาก์สบวร์กแต่อย่างที่บอกครับเอาก์สบวร์กเนี่ยชั่วโมงนี้นะถึงแม้ว่าเกมรุกจะไม่หวือหวาแต่เกมรับของเอาก์สบวร์กชั่วโมงนี้ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับเกมรับเหนียวแน่นเป็นอย่างมากก็จาก 5 เกมหลังสุดของเอาก์สบวร์กนะครับเอาก์สบวร์กเนี่ยเสียประตูให้คู่แข่งไปเพียงแค่ 1 ประตูเพียงเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นการเก็บชัยชนะได้ถึง 3 เกม แล้วก็จาก 5 เกมหลังสุดของเอาก์สบวร์กเอาก์สบวร์กทำเงินได้ถึง 4 เกมจาก 5 เกมเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งบาเยิร์นเนี่ยก็ถือว่าผลงานเนี่ยไม่ธรรมดานะครับแต่ถ้ามองถึงเกมที่ชนะบาเยิร์นชนะได้ 3 เกมจาก 5 เกมแล้วก็ทำเงินเพียงแค่ 2 เกมจาก 5 เกมหลังสุดฉะนั้นเลยเปิดมาเป็นบาเยิร์นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งก็ดูทรงแล้วบาเยิร์นเกมนี้ก็น่าจะมาเน้นพอสมควรนะแต่ฝั่งเจ้าบ้านเอาก์สบวร์กชั่วโมงนี้ฟอร์มก็ค่อนข้างจะเหนียวแน่นมากๆบวกกับบาเยิร์นเองนะครับก็ยังมีเกมสำคัญรออยู่ในอีก 4 วันข้างหน้าเป็นเกมที่เจอกับอินเตอร์มิลานในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมนี้เอาก์สบวร์กก็มีความได้เปรียบก็จากการที่บาเยิร์นน่าจะมาเน้นผลเป็นพิเศษบวกกับถ้าบาเยิร์นได้ผลสกอร์ที่พอใจน่าจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นตัวสำรองลงมาเปลี่ยนผู้เล่นตัวหลักออกไปนะทำให้รูปเกมเนี่ยผมมองว่าเอาก์สบวร์กก็น่าจะสู้ได้และเกมนี้จากราคาลูกควบลูกครึ่งที่บาเยิร์นเป็นฝ่ายต่อผมมองว่าจนแล้วจนรอด 90 นาทีวันนี้เอาก์สบวร์กจะแพ้ไม่ขาดฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับ เราข้ามมากันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างนีสวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน็องต์คู่นี้จะเตะกันที่สนามอาริอันส์ลิเวล่าจะเตะกันในเวลา 01:45 เรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ rate เปิดมาในวันนี้เนี่ยก็เป็นทางฝั่งนีสนะฮะต่อที่ราคา 1 ลูก ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่นีสต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับ ส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับนีสครับอยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 27 นัดชนะ 13 เสมอ 8 แพ้ไป 6 เกมมีอยู่ 47 คะแนน ส่วนฝั่งน็องต์นะครับอยู่อันดับที่ 13 แข่งไปแล้ว 27 นัด ชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ไป 12 เกมมีอยู่ 27 คะแนนนะครับ ผลงาน head to head นะครับคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุด นีซไม่เคยเอาชนะน็องต์ได้เลยนะครับมีเสมอไป3นัดแล้วก็เป็นฝั่งน็องต์เอาชนะไปได้2นัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่น็องต์เปิดบ้านเสมอกับนีซไปด้วยสกอร์1-1เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดในทุกรายการฟอร์มนี้ก็ไม่ต่างกันเลยนะครับนีซชนะมา2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นีซนะครับแพ้ให้กับโมนาโกไปด้วยสกอร์2-1ส่วนฝั่งน็องต์ฟอร์ม5นัดสุดน็องต์นะครับชนะมา2แล้วก็แพ้ไป3เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่น็องต์นะครับแพ้ให้กับเรืออัพไปด้วยสกอร์3-2นะครับก็คู่นี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าทั้ง2ทีมจากภาพรวมของฟอร์มก็เล่นฟอร์มไม่สวยเลยนะครับนีซเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้ว3เกมติดต่อกันเป็นการแพ้มา2เกมนะเป็นการแพ้กับลียงมา 2-0 แล้วก็แพ้กับโมนาโกไป 2-1 ในเกมล่าสุดส่วนฝั่งน็องต์เนี่ยผลงานก็ค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆเป็นอย่างมากเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้เป็นนีซต่อที่ราคา1ลูกยังไงซะผมก็มองว่า นีซเนี่ยยังคงดูเหนือกว่าน็องต์พอสมควรนะแต่จากสถิติ Head to Head จะเห็นชัดเลยว่านีซเองก็ไม่เคยเอาชนะน็องต์ได้เลยจาก5เกมหลังสุดเรท1ลูกที่นีซเป็นฝ่ายต่อนะครับจากชื่อชัดเนี่ยนีซดูเหนือกว่าน็องต์เป็นอย่างมากแต่จากราคานี้ด้วยความที่นีซฟอร์มก็ค่อนข้างจะ drop ไปเยอะผมมองว่าเกมนี้นะครับนีซก็จะปืนฝืดหรือว่านีซเนี่ยก็น่าจะไม่เป็นไปตามเป้านะเนื่องจากน็องต์เองก็ยังคงมีดีและยังคงมีของอยู่คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างน็องต์ ผมมองว่าน็องต์ในเกมวันนี้จะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่4นะครับเราข้ามมากันที่ศึกกันโชเซเรียอาในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างเจนัววันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามลุยจิเฟราริจะเตะกันในเวลา 1:45 เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็ดูเหมือนว่าบางสำนักก็เป็นราคาเสมอนะแล้วก็บางสำนักก็เป็นเจ้าบ้านอย่างเจนัวต่อที่ราคาปอปานะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคาก็อยู่ที่เจนัวต่อที่ราคาปอปาส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับเจนัวครับอยู่อันดับที่12แข่งไปแล้ว30นัดชนะ8เสมอ11แพ้ไป11เกมมีอยู่35คะแนนเทียบกันกับฝั่งอูดิเซ่ที่รั้งอันดับที่10แข่งไปแล้ว30นัดชนะ11เสมอ7แพ้ไป12เกมมีอยู่40คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดนะครับเจนัวเอาชนะไปได้2นัดแล้วก็เสมอกันไป3นัดโดยที่5เกมหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะฝั่งอูดิเซ่ไม่เคยเอาชนะเจนัวได้เลยนะครับและถ้าเรามาดูฟอร์มกันเล่นนะครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเจนัวชนะมา1เสมอ2แล้วก็แพ้ไป2เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เจนัวนะครับไปแพ้ให้กับยูเวนตุสมาด้วยสกอร์1-0ส่วนฝั่งอูดิเซ่ฟอร์ม5นัดหลังสุดอูดิเซ่ชนะมา2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อูดิเซ่นะครับแพ้กับอินเตอร์มิลานมาด้วยสกอร์2-1นะครับถ้าเทียบถึงฟอร์มการเล่นเนี่ยทั้ง2ทีมก็ในเกมล่าสุดก็แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะซึ่งเจนัวครับแพ้กับยูเว่มานะส่วนฝั่งอูดิเซ่แพ้กับอินเตอร์มาแต่อูดิเซ่จะหนักหน่อยจากการที่แพ้2เกมมาติดต่อกันนะครับ ก็ไม่แปลกที่เรทเปิดมาจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเจนัวต่อที่ราคาปอปาบวกกับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็ head to head นะครับคู่นี้เจอกันทีไรนะอูดิเซ่ไม่เคยเอาชนะเจนัวได้เลยจาก 5 เกมหลังสุด และถ้าเราดูดีๆนะครับจากที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกัน 5 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฝั่งเจนัวเนี่ยทำเงินได้จากอูดิเซ่ได้ทั้ง 5 เกมรวดเลยนะครับบวกกับผลงานและรูปเกมที่ผ่านมานะจะเห็นได้ชัดเลยว่า ช่วงหลังนี้เนี่ยอูดิเซ่ผลงานถือว่าไม่ค่อยจะดีส่วนทางกับเจนัวนะครับถึงแม้ว่าเกมรู้สึกจะแพ้มานะแต่ว่าเจนัวเนี่ยก็ยังคงมีทรงบอลที่ดีอยู่ฉะนั้นเรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างเจนัวต่อที่ราคาปอปาผมมองว่ายังไงซะการที่เจนัวได้เปรียบจากการที่ได้ในบ้านจากเลยราคานี้เนี่ยอยู่ฝั่งเจ้าบ้านผมมองว่าน่าจะได้ลุ้นน่าจะได้เฮรับทรัพย์มากกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างเจนัวจะเบียดเอาชนะฝั่งทีมเยือนอย่างอูดิเซ่ไปได้ฟันธง และเรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ศึกลาลีก้าสเปน ในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างราโย่ บาเยกาโน่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสปันญ่อล คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเดบาเยกัสนะครับ จะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ เรทเปิดมาในวันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่างราโยต่อที่ราคาครึ่งควบลูก ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ราโยต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับ ผลงานบนตารางคะแนนราโยอยู่อันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 29 นัดชนะ 10 เสมอ 10 แพ้ไป 9 เกมมีอยู่ 40 คะแนนเทียบกันกับฝั่งเอสปันญ่อลที่อยู่อันดับที่ 16 แข่งไปแล้ว 28 นัดชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ไป 13 เกมมีอยู่ 29 คะแนนนะครับ ผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนี้เนี่ยฝั่งราโยนะเอาชนะไปได้ 3 นัด แล้วก็เป็นเอสปันญ่อลเอาชนะไปได้ 2 นัด ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับเป็นเอสปันญ่อลเปิดบ้านเอาชนะราโยไปได้ด้วยสกอร์2-1 ส่วนฟอร์มการเล่นนะ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ไม่ต่างกันนะครับ ฝั่งราโยเนี่ยชนะได้1เสมอ2แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ราโยนะบุกไปเอาชนะอาราเบสมาได้ด้วยสกอร์2-0 ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเอสปันญ่อลฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเอสปันญ่อลชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอสปันญ่อลเปิดบ้านเสมอกับแอตเลติโกมาดริดมาด้วยสกอร์1-1นะครับก็จากภาพรวมเนี่ยผมมองว่าฝั่งเอสปันญ่อลชั่วโมงนี้ฟอร์มดูดีกว่านะ ถึงแม้ว่าช่วงหลังนี้เนี่ยราโยจะกลับมากระเตื้องจากการที่ไม่แพ้ใครมาแล้ว 2 เกมติดต่อกันเป็นการเสมอกับโซเซดัดไป 2-2 แล้วก็มาชนะอาราเบสในเกมล่าสุดนะฮะ แต่เอสปันญ่อลนี่แหละน่าสนใจมากกว่านะ ชนะได้ 2 เกมก็จริง แต่ว่าจาก 5 เกมหลังสุดของเอสปันญ่อลเอสปันญ่อลมีแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวก็เรียกได้ว่าทีมเยือนอย่างเอสปันญ่อลชั่วโมงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นเป็นอย่างมาก และมีอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างจะเป็น big surprise เนี่ยนะ ก็เป็นเกมที่เอสปันญ่อลเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาได้ถึง 5-0 ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมบอลถ้วยก็ตามนะครับ บวกกับเอสปันญ่อลจาก 5 เกมเนี่ยทำเงินได้ถึง 4 เกมเลยทีเดียว อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ โอเคแหละถึงแม้ว่าราโยจะมี head to head ที่ดีกว่านะครับ แต่ว่า 2 เกมหลังสุดราโยไม่เคยเอาชนะเอสปันญ่อลได้เลย แล้วก็เป็นเอสปันญ่อลเอาชนะราโยได้ทั้ง 2 เกมรวดด้วย ฉะนั้นเรทเปิดมาในวันนี้เป็นราโยต่อที่ราคาครึ่งกับลูก ส่วนตัวผมว่าด้วยความที่ทั้ง 2 ทีมค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าราโย่ บาเยกาโน่จะได้เปรียบจากการที่ได้เล่นในบ้านนะ แต่เอสปันญ่อลเองก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ไม่ธรรมดา ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเอสปันญ่อลอย่างน้อยๆครับจะบุกมาเชียร์1แต้มไปได้ ฟันธง ก็จบกันไปแล้วสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่ในวันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับเชียงราย ยูไนเต็ดกับหนองบัว พิชญคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเชียงรายต่อที่ราคาปาคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่หนองบัว พิชญคู่ที่2เอาก์สบวร์กกับบาเยิร์น มิวนิคคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาเยิร์นต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2คู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เอาก์สบวร์กคู่ที่3นีซกับน็องต์นะฮะคู่นี้เรทเปิดมาเป็นนีซต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่น็องต์คู่ที่4เจนัวกับอูดิเนเซ่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นฝั่งเจนัวเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เจนัวและคู่ที่5ราโย่ บาเยกาโน่กับเอสปันญ่อลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราโยต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เอสปันญ่อล กับผมจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจะต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยๆนะครับ สวัสดีครับ